สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาวิทยาศาสตร์อีกแล้วนะคะ วันนี้ครูนุ้ยจะพาเด็กๆเนี่ยไปเรียนรู้เกี่ยวกับผลไม้ลอยน้ำได้อ่าอยากทำการทดลองหรือยัง ถ้าอยากทำการทดลองไปดูเลยค่ะ เด็กๆเคยสงสัยไหมว่า ระหว่างเหรียญสิบที่อันเล็กนิดเดียวเนี่ยทำไมถึงจมน้ำกับเรือนะคะที่ลำใหญ่โตมากเลยทำไมถึงลอยน้ำได้ เด็กๆเคยสงสัยไหมคะ อ่าเดี๋ยววันนี้ครูนุ้ยนะคะพามาหาคำตอบกันค่ะ เด็กๆนะคะรู้จักไหมคะว่าอันนี้คืออะไร ผลนี้คือผลอะไรคะรู้จักไหมคะ ใช่แล้วค่ะผลส้ม ผลไม้ต่างๆนะคะทุกชนิดนะคะล้วนมีวิตามินและมีประโยชน์ต่อร่างกายเราค่ะช่วยในเรื่อง การขับถ่ายช่วยในเรื่องผิวพรรณนะคะและช่วยเพิ่มวิตามินต่างๆให้กับร่างกายเราครูจะนำผลไม้เนี่ยที่เด็กๆรู้จักกันนะคะแล้วทุกคนเนี่ยเคยชิมกันแน่นอนมาทำการทดลองให้เด็กๆดูค่ะอ่าส้มนะคะส้มที่ครูนำมาให้เด็กๆดูมีสีมีสีอะไรคะ อ่ามีสีเขียวลักษณะเป็นลูกกลมๆอ่าครูจะนำมาลอยน้ำให้ดูนะคะว่าส้มเนี่ยลอยน้ำได้หรือไม่อ่ะเด็กๆคิดว่าส้มลอยน้ำได้ไหมคะส้มลอยน้ำได้ไหมเอ่ย อ่าลองหย่อนลงไปนะคะ โอ้โห ส้มลอยน้ำได้อ่ะมาดูต่อมานะคะอันนี้คือผลไม้อะไรคะ สาลี่อ่า สาลี่นะคะ มีลักษณะเป็นสี เหลืองอ่า ครูจะนำไปลอยน้ำให้เด็กๆดูนะคะว่ามันลอยน้ำหรือจมน้ำเด็กๆคิดว่ามันลอยหรือจม อ่ะมาดูกันนะคะ โอ้โห สาลี่ลอยน้ำได้อ่ามาดูผลไม้ต่อมาค่ะอันนี้คือ คืออะไรคะ อ่ะแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลก็เป็นลูกกลมๆอ่ามีสี แดงอ่า เราลองมาทำการทดลองนำแอปเปิ้ลมาลอยน้ำดูกันนะคะว่ามันจะลอยหรือว่ามันจะจมคุณ ใส่ลงไปแล้วนะคะ โอ้โห แอปเปิ้ลลอยน้ำได้อ่ามาดูต่อมานะคะ เงาะอ่าเงาะมีรูปร่างเป็นทรงกลมมีขนนะคะอ่าและมีผลเป็นสีแดงข้างในจะเป็นสีขาวนะคะกูจะนำเงาะมาลอยน้ำเด็กๆคิดว่าลอยหรือจมคะ อ่าลูกนิดเดียวจะลอยหรือว่าจมคะอ่ามาทำการทดลองเลยค่ะ เงาะลูกนิดเดียวแต่ทำไมมันถึงจมน้ำอ่ะมาดูผลไม้ต่อมาค่ะอันนี้เราเรียกว่าอะโวคาโดนะคะอะโวคาโดมีสีเขียวนะคะอ่า เรามาดูกันนะคะว่ามันจะลอยหรือว่ามันจะจมอ่าครูใส่ลงไปแล้วนะคะ โอ้โห อะโวคาโดของครูลอยน้ำได้และเด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมผลไม้บางชนิดถึงลอยน้ำได้บางชนิดถึงจมน้ำก็เพราะว่าผลไม้นะคะที่ลอยน้ำได้เนี่ยจะมีความหนาแน่น น้อยกว่าน้ำอ่ะส่วนผลไม้ที่จมลงไปก็เพราะว่ามันมีความหนาแน่นที่มากกว่าน้ำมันจึงจมน้ำนั่นเองค่ะ ค่ะเมื่อเด็กๆนะคะทำกิจกรรมเสร็จแล้วให้เด็กๆนะคะนำไปกิจกรรมผลไม้ดีมีประโยชน์นะคะอ่าให้เด็กๆทำกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะโดยนำกระดาษสีต่างๆแบบนี้นะคะอ่ามาตัดแล้วก็ขยำเป็นก้อนค่ะอ่าขยำเป็นก้อนแบบนี้นะคะอ่าขยำเป็นก้อนเลยอ่าพอขยำเป็นก้อนเสร็จให้เด็กๆนะคะจุ่มกาวค่ะอ่าแล้วมาแปะผลไม้ของเด็กๆนะคะให้สวยงามนะคะถ้าใครทำเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะถ่ายรูปส่งมาให้ครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ